931446
โอ้ย
นี่ไปเลย ไปเที่ยวที่เลย
บุญเรามีได้พบกันผ้าป่า บุญนำพาให้พบกันชาตินี้ เวรกรรมเก่าไม่มีสิทธิ์หลีกหนี ร้อยวันพันปีเราจึงได้เจอ
ศูนย์น้ำมันมาหลาย 70 น่ะ
โอ้ย สามตัว
เอาแม่ปาดมื้อนั้นเด้ ที่ว่าเขาว่าให้อยู่ว่าเด้
ครับ เอา 70 มา
เอามันบ่มีบ่
บ่
เอาหลายๆ นะ
ไม่ต้องดูให้มันเยอะ
สิ รถใหญ่ไหมล่ะ
ครับผม ที่แม่ ที่ไอ้ ที่ผู้ไปสู้ครับ
แม่นครับ ที่โซ่ไปที่โซ่
ที่เก้าไปที่โซ่นะครับเด้อ 970 มาแล้วครับ
ปาดโถ
ของแม่ครูแล้วครับ ครับ นี่ที่แอดมินเอาไปโซ่กันครับผม
970
แตกแล้วครับ ไปครับนี่
เมื่อกี้ยัง
ไอ้ชื่ออะไรนะ
ผู้ชาย
เขาโซ่ซ้ำเนาะ ไปเยี่ยมเนาะ
ครับ อันนี้ชุดนี้ชุดโซ่ครับผม
ส้ม
ชุดโซ่ ชุดโซ่ซ้ำ
ครับ
อันแม่ปาดออกมา
ปาด 970
70 น่ะหลายหลาย
สามตัว น้ำมันเด็กได้สามตัวนะครับ
พอแล้ว
ได้เลยนะครับ 970 10 ใบ
แล้วค่ะ
970 ปาดงามคัก
แม่ปาดออกมาให้
นี่ มาท่านหมอยก 970 อยู่นี่กัน
แม่ปาดออกมาให้
โอ้ เยอะ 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 เยอะคนละเดียว เยอะพี่ เยอะพี่ เยอะ
ปาดงามคัก
ของไอ้ชื่ออะไรนะ
ค่ะ
เอามาให้
ไอ้ที่แกขายบ่อยๆ ชื่ออะไรนะ
ส้มมุก
ไอ้มุก เออ
เออ พอดีสุด 10 ใบ คุ้มแล้วเดี๋ยวก็ไปปั่นก็พอ เพราะแม่
ใช่ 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 ของมุก ของแม่
โอ้ 72
72 มัน 72
มาแดงมาแล้วครับ มาแดงครับ
เอามีแต่ 72 นะ
มาแดงไม่แล้วครับพี่น้อง
เลขฝันบ่ เลขฝันในวัน 72
มีบ่ มีบ่ ไม่เย็นได้ว่าพูดสื่อย้อนนะ
อันนี้ของแม่ครูนะครับ FC ของแม่ครูถูก
ปาด 970 สวยมากเลย
ปาด 970
ของแม่ครูนะครับ
จังเลย
เบิ่งแม่ปาดเอามาให้มีแต่ 670
970
แม่ปาดเอา 970 เนี่ยเลยแบ่งออกเลยแบ่ง
แม่ครู
970
10 ใบนะครับ
ชุด 10 ใบเลย
ชุด 10 ใบแตกแล้วครับ ที่ครูบอกเอาไปโชว์นะครับ
เห็นว่าเราเสียชุด 10 ใบเลย รางวัลที่หนึ่งนะ
ปาดงามคัก 970 เลย
ประทีป พรณรงค์ รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา คณะรัฐประศาสนศาสตร์
970
ใบ
และหลัก 10 นะคะ คือผู้แทนภาคประชาชน
ใบละ 4,000 แม่นบ่
ครับ
โอ้ 10 ใบคู่ให้รางวัลละ
40,000 แล้ว
40,000 แตกแล้วครับ
จะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
97 กับคุณ
เอา
<laughs>
โอ้แสดงว่าเอฟซี
เลขท้ายสองตัวนะครับ นาทีระทึกใจ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเอฟซีสายบุญทุกท่านนะครับ มาลุ้นรางวัลเลขท้ายสองตัวกัน
44 เอาอีหลี ผมบอกอะไรที่เขาบ้าน คนถามข่อยนะ
พวกหนู 144
กูว่าเป่าขาเนี่ย
เป่าขาหนึ่งยังไง เป่าอีหลี
ลอตเตอรี่มันบอกว่าได้ค่ะ ไปรูดเป่าทุกอย่าง
บ้านเลขที่ให้กันหน่อยผมว่า
ขายลอตเตอรี่เขามาขายไปไม่ต้องเป่า
แม่บอกว่า แม่บอกเลย รูดไปเลยแม่ว่า
เอาว่าเป่าว่า
สาธุ สาธุ
ปู่บอกว่า
ดีนะครับ ที่
เป่าขาหนึ่งก็ปู่บอกว่า
ครับ แอดยิมก็ได้ทักไปนำดอกเอฟซีแล้วครับเนาะ
ปู่บอกว่าทำ
พี่น้องครับ
พี่เจแม่ แม่เอฟซี
รูดเป่า รูดเป่า
เป่ายาวเลย
เป่า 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 เป่า
แม่ก็คือ 001199
ใส่บ่ได้หลายเด้อ
44
ถ้าว่ามีขา
บ้านเลขที่ของผม
ครับ กลับมาลุ้นรางวัลที่หนึ่งไปพร้อมๆ กันนะครับ ครับ เป่าให้แล้วครับเด้อ
และเมื่อได้ลูก
เพราะว่าจะเป็น
ลูกแล้ว
970 ครับ เลขท้ายสาม
อุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกไว้ต่างหาก แล้วเจ้าหน้าที่จะทำการหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันค่ะ วันที่ 1 พฤศจิกายน 2566 สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล ณ อาคารออกรางวัลสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ถนนนนทบุรี อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรีค่ะ ประชาชนที่สนใจนะคะ รับชมการถ่ายทอดสดได้ทางสถานีโทรทัศน์อมรินทร์ทีวี ตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกา 50 นาที ทางสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวี ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา เว็บไซต์สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล www.jo.or.th แอปพลิเคชันของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล GO Official และ LINE Today รวมทั้งรับฟังการถ่ายทอดเสียงทางสถานี
อันลอตเตอรี่มาขายมื้อเช้านี่นะ เองไปรูดเป่าเอง เองว่าเป่า
11 กิโลเฮิรตซ์ ตั้งแต่เวลา 14 นาฬิกา 30 นาทีเป็นต้นไปค่ะ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเปิดให้ลงทะเบียนจองคิว
บ้านเลขที่คุยกันแล้ว
ที่ 16 ตุลาคม 2566 โดยจะเริ่ม
144 เลย
ผู้ใดถามก็บอกคนเบิด บ้านเลขที่เจ้าเท่าใด 144
และแอปพลิเคชันของสำนักงานค่ะ ในลำดับต่อไปนะคะ ประธานกรรมการ ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจาก
เป่าอีหลี
ผู้จัดการธนาคารประกันสงเคราะห์ นายวิทยา แสนภักดี จะทำการเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาครั้งละหนึ่งหลัก
เด้อปู่เด้อ วันนี้เขาเด้อปู่เด้อ ล่างก็เข้าแล้วล่ะ แต่ว่าลูกหลานก็ตัดเลนเนาะ บางคนเนาะ
แม่น ตัดเลนครับ
ตัดเลนครับผม คือจังยิ้มนี่สิก็ตัดเลน
ตัดเลน
แตงโมแตกอยู่
หาลงมาที่สี่
เอาเด้อปู่เด้อ เอา 970 ตัวเก่าละปู่
อยู่มา 790 แล้วก็
สถาบันพระปกเกล้า จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับแรกค่ะ
อย่าลืมนะปู่เด้อ 17 ค่าเข้าไปล้างรถ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงหยิบขึ้นมาใหม่ค่ะ ได้หมายเลข 5 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักสิบ
ว่าเลขที่อยู่นี่ป้า
เป็นผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
หลักสิบคุณแม่ หลักสิบนี่เอา 9 กับ 7 ว่า
เลขที่ดา
สำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ จะเป็นผู้เสี่ยงหยิบหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
7 8 9 10 11 ใบ 970 11 ใบ
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักสิบนะคะ ท่านประธานกรรมการเสี่ยงจับขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข
ลอตเตอรี่ผู้ใดก็หยิบก่อน
กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย ผู้แทนภาคประชาชน
แม่ปู่ ปู่บอกคุณเลยแม่นะ ไอ้หยังก่อไอ้ที่อยู่ประเทศญี่ปุ่นน่ะนะ บอกไปหยิบลอตเตอรี่ 970 น่ะ
ต่อไป
เออ
มาสามตัวท้ายเนาะ
ออกคักออกแน่
ครับผม
สามตัวท้าย
อย่างมันกุญแจเนาะ หอปุรีเนาะ 970
มันก็มาไกล
17 17 ว่าซั่นว่า
กรรมการออกรางวัลประจำหลักพัน เป็นผู้แทนสำนักงานการธนาคารแผ่นดิน
เจ๊คำเอ้ย ลูกเจ้าเงินนะ หาลูกเจ๊คำ
การสำนักตรวจสอบการงานบริหารพัสดุที่ 14
เขามาใส่บ่เห็น
หมายเลขเป็นลำดับต่อไป
มันเขาห้างไหน
มาแล้วครับ นาทีระทึกใจใกล้มาถึงแล้วครับ เอฟซี 17
<laughs>
90 นะ 90
ขึ้นมาใหม่ได้หมายเลข 6 ค่ะ กรรมการออกรางวัลประจำหลักหน่วย รองศาสตราจารย์ ดร.ปิยทัศน์ ประทีปพรณรงค์ รองคณบดีฝ่ายวางแผนและพัฒนา คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สถาบันบัณฑิตพัฒนบริหารศาสตร์ จะเป็นผู้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขเป็นลำดับต่อไปค่ะ
โอ้ งามก็งาม คนละไปโซ่แม่
เอาแม่
ตัวโซ่ครับแม่
ครับ ตัวโซ่ครับ
ตัวโซ่ลูกหลานเพิ่นได้ก็ดีแล้ว
ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักหน่วยนะคะ และกรรมการท่าน
ลงไปเก็บแม่วันที่เราว่า
หมายเลข 4 กรรมการออกรางวัลประจำหลักร้อย เป็นผู้แทนกระทรวงการคลัง
โทรถามบ้านเลขที่ว่าอีก
ผมบอกอยู่ ผู้ใดถามก็บอก
สำนักงานปลัดกระทรวงการคลัง จะเป็นผู้เปิดช่องให้ลูกบอลตกลงครั้งสุดท้ายค่ะ ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักร้อยนะคะ ในขณะนี้กรรมการออกรางวัลทั้งหกท่านได้เสี่ยงลูกบอลหมายเลขครบแล้วค่ะ ต่อไปจะปรึกษาสลักทิพย์แสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายใน เพื่อแสดงให้ประชาชนผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้งหกหลักค่ะ
อันที่เราบอกนะ
วันที่ 1 เมื่อวันที่ 16 ตุลาคม
มาแล้วครับ
พุทธศักราช 2566 931446
โอ้ย 46 ไปเลย ไปเจอที่เลนมา บอกแล้ว ออก 46 ป้าด ออกอีหลี เกือบบ่ทัน
แค่ว่าซื้อ 46 แค่นั้น
เกือบบ่ทันเมื่อกี้
446
ป้าด ออก 46 อีหลี 446
446.